จิ้มจุ่ม กะเพรา
สวัสดีค่ะกับขออนุญาตเรียนเชิญด้านในได้นะคะ ก็มาชมเมนูกันก่อนได้นะคะ ไทยอีสานจัดจ้านแจ่วฮ้อนรสเด็ดป้าถือไมค์พร้อมบริการคุณลูกค้าทุกทุกท่านแล้วค่ะ เดี๋ยวให้น้องเอามาให้นะคะคุณลูกค้ารอสักครู่เดียวค่ะ ด้านในก่อนได้เลยค่ะ สายจ๋ามาแล้วลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ไปอิ่มแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วประกาศว่าอาหารอร่อย ที่สำคัญราคาสบายกระเป๋านะคะ คุณลูกค้าค่ะในเศรษฐกิจ